สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับถึงขั้นตอนการสั่งซื้อเครื่องนะครับ MacBook Air เอ็ม วัน นะครับ แล้วก็มีการขอใบกำกับภาษีนะครับแบบเต็มเป็นลักษณะการสั่งซื้อแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งบางคนเอ๊ะแบบออนไลน์จะขอยังไงนะครับ เคยได้ยินมาว่ามันขอได้แต่ขอยังไง เอาแหละก็มาเริ่มกันก่อนนะครับ เบื้องต้นก่อนเราจะสั่งซื้อเครื่อง Mac เครื่อง iPhone นะครับ อะไรพวกนี้นะครับ อุปกรณ์ของ Apple เนี่ยออนไลน์ยังไงนะครับ ก็ง่ายๆครับเข้า Google ก่อนนะครับ แล้วก็เข้ามายังผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการจะสั่งซื้อ คราวนี้เนี่ยเราต้อง make sure ก่อนว่าเราเข้าที่เป็นของไทยนะครับ ก็คือเป็น ที เอช นะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูตั้งแต่ตอนเข้า Google เลยกันนะครับ ผมก็จะเข้า Google ก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์เครื่องที่อยากได้กัน อย่างเช่นผมอยากได้ตัว Apple นะครับ Silicon เอ็ม วัน Air นะครับ Enter เข้าไป ก็หลังนั้นก็มองหานะครับที่เป็นของ Apple เองเนี่ยนะครับ ก็กดเข้าไปลิงก์ของ Apple เลยนะครับ ง่ายๆปุ๊บ นะครับ ผ่าน Google เนี่ยง่ายสุดละ คราวนี้พอเข้ามาที่ Google เสร็จปุ๊บเนี่ยสังเกตก่อนว่ามันแสดงเป็นภาษาไทยไหม บางทีก็เรียกว่ามันอาจจะมีช้อยเราเลือกนะครับ ว่าจะเลือก store ของไทยหรือของต่างประเทศก็ให้เราเลือกไทยนะครับ ก็แน่นอนมันก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ ที่เป็นภาษาไทยเพราะว่าเราจะได้ make sure ไอ้เบอร์โทรเนี่ยเป็นเบอร์โทรติดต่อนะครับ ร้านค้านะครับที่เป็นเบอร์ว่าโทรเบอร์โทรฟรีอย่างแรกก่อนมันคือเบอร์โทรฟรีนะครับ เราสามารถโทรไปสอบถามรายละเอียดได้นะครับ เอาล่ะ คราวนี้ในเบื้องต้นก่อน นะครับ ก็หรือสังเกตตรงลิงก์ก็ได้นะครับ คราวนี้พอมันวิ่งมาที่ ผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการสั่งซื้อแล้ว บางคนเนี่ยยังไม่อยากโทรนะครับ ไม่สบายใจจะโทร มันก็จะมี option ที่เรียกว่าแชท เราสามารถแชทคุยเขาได้เลยนะครับ ก็ช่วงแรกเนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนกับเป็นบอทอะไรพวกนี้ขึ้นมาก่อน แต่สักพักหนึ่งก็จะมีเจ้าที่เป็นคนจริงๆมาคุยกับเรานะครับ แต่โดยส่วนตัวผมก็ลองคุยแล้วผมรู้สึกว่าผมขี้เกียจมานั่งพิมพ์อ่ะ ผมก็เลยใช้โทรเลย ซึ่งก็ย้ำว่าโทรฟรี เบอร์โทรเนี่ยมันเหมือนจะเป็นเบอร์โทรออกไปต่างประเทศ แต่จริงๆแล้วมันเบอร์โทรฟรีนะครับ ก็ถ้าเกิดอยากแชทพอเข้ามาที่หน้านี้ก็มาที่ด้านล่างแล้วกดคำว่าสอบถามผู้เชี่ยวชาญ สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะสามารถแชทได้ แต่ว่ามีข้อควรนะครับ พิจารณาคือว่าการแชทเนี่ยแล้วก็การโทรเนี่ยจะได้เฉพาะแค่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่มเท่านั้นนะครับ เอาละกดปิดไป คราวนี้เอาละสมมุติเราฟันธงว่าจะซื้อละเราซื้อยังไงเราก็กดเลือกรุ่นก่อนเลือกสีนะครับ ผมก็จะลองเลือกมาสักรุ่นหนึ่ง ซึ่งจริงเนี่ยผมซื้อเรียบร้อยละนะครับ จบละนะครับ ใช้เวลาในการ ส่งของในการซื้อประมาณช่วง หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ ในกรณีผมเนี่ยประมาณ เจ็ด วันนะครับ ก็ผมก็จะกดเลือกใส่ตะกร้า อันนี้ ประมาณเหมือนกับผมขี้เกียจมานั่งคัดสเปคนะครับ อ่า แล้วก็กดดูสินค้าในถุงนะครับ โอเค ก็กดชำระเงินนะครับ ซึ่งไอตอนกดชำระเงินเนี่ยนะครับ ก็เขาเรียกว่าเราเนี่ยจะต้องทำการเขาเรียกว่าเหมือนกับระบุนะครับ เจ้าตัว Account ของเราทันไหมนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัว Account ของเราที่จะระบุเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็เราอ่ะจะต้องทำการเขาเรียกว่ายังไงดีล่ะ ผูกกับบัตรเครดิต หรือโอนเงินผ่านเขาเรียกว่า เอ ที เอ็ม ก็ได้นะครับ ซึ่งในกรณีนี้นะครับเขาเรียกว่า หลังจากที่เราชำระเงินอะไรเสร็จเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ จริงๆก่อนชำระเงินเนี่ยเราสามารถโทรไปเตรียมนะครับ หรือชำระเงินให้เสร็จก่อนก็ได้ คือชำระปกติเลยผ่านขั้นตอนมันปกติ มันก็จะมีเมลเข้ามา confirm คุณประมาณอย่างเงี้ยนะครับอ่าพูดง่ายๆคือเป็นการชำระเงิน ก็จะไม่โดนชาร์จเรื่องของ ค่าธรรมเนียมอะไรนั้น ก็พูดง่ายๆคือคือเงินเนี่ยคือตามในหน้าเว็บเลย เพราะว่าเหมือนซื้อในไทยนะครับ คราวนี้ประเด็นก็คือว่าเมื่อเราจ่ายเงินเรียบร้อย แล้วเราจะขอใบเสร็จยังไง ย้ำว่าให้รีบโทรไปเลย โทรไปที่ไหนครับ ก็โทรไปที่ไอ้เบอร์ตะกี้นี่แหละที่ผมบอกให้โทรไปนะครับ ก็คือเบอร์นี้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวกลับไปที่หน้าแรกก่อน นะครับ มันจะมีเบอร์ให้เราติดต่อ นะครับ พอเราเลือกรุ่นปุ๊บใช่ไหมมันก็จะมีเบอร์นะครับ ขออนุญาตกดก่อน รุ่นนี้นะ นะครับ เบอร์นี้นะฮะ โทรไปได้เลย โทรไปปุ๊บมันจะเป็นระบบตอบรับ มันจะถามคำถามเราไม่กี่คำถามแต่สุดท้ายเราสามารถที่จะคุยกับมนุษย์ได้นะครับ ก็คือจะมีคนมารับนั่นแหละนะครับ เราก็บอกว่า กดหนึ่งอ่ะสามารถกดหนึ่งหนึ่งเดียวคือเพื่อเราอ่ะต้องการสั่งซื้อเครื่องนะนะครับดังนั้นเนี่ยจะเป็นเจ้าที่ทางเทคนิคเขาเหมือนกับจะมาให้บริการให้คำปรึกษาเราเกี่ยวกับเรื่องเครื่อง แต่จริงๆเนี่ยเราโทรไปอ่ะพอเราต้องการจะบอกว่าเครื่องเนี่ยตอนส่งมาเนี่ยให้ส่งมาพร้อมกับใบกำกับภาษีแบบเต็มไม่ใช่แบบย่อโอเคไหมครับ ตอนที่เรากรอกข้อมูลที่อยู่ผู้ส่งผู้รับเนี่ยเรากรอกตามที่อยู่ที่เราต้องการจะรับของได้เลยนะครับ แต่ไอตอนที่เราจะขอใบกำกับภาษีเนี่ยเราต้องโทรเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ในกรณีเนี่ยเวลาโทรไปเนี่ยเราอ่ะจะต้องสะกดนะครับชื่อบริษัทที่อยู่บริษัทนะครับ เองด้วยปากเจ้าที่จะไม่สามารถเข้าเว็บไซต์ของเราได้นะครับ เราสามารถเลือกที่จะส่งเป็นลักษณะเหมือนกับที่อยู่บริษัทของเราเนี่ย นะครับไปที่อีเมลของเขาก็ได้ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะมีผลมันจะล่าช้า แต่ถ้าเกิดเราใช้ปากบอกเขาเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องสะกดให้ดีนะอย่างผม ภาษาไทยผมก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เพราะผมก็เอ๊ะไอ้นี่มันอ่านว่ากาลันหรือเขาเรียกว่าไม้หันอากาศกันแน่ ก็เริ่มลืมๆแล้วนะครับก็ก็ต้องหาคนที่ แม่นๆภาษาไทยนะครับ สะกดให้ดีนะชื่อที่อยู่สะกดให้เขาฟังเขาก็จะจด ไอ้ตรงเนี้ยจะไม่เสียเวลาเขาก็จะทำการเขาเรียกว่าเหมือน mark ว่าลูกค้าคนนี้นะให้ออกเป็นใบกำกับภาษีแบบเต็มไปเลยนะครับไม่ต้องมีแบบย่อนะครับมันก็จะทำการส่งมาพร้อมกับพัสดุเลยนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ส่งไงเราก็ยังสามารถโทรไปที่เบอร์นี้แต่ให้รีบโทรเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วซึ่งระยะเวลาในการขอตาม standard เขาเนี่ยไม่เกิน สามสิบ วันหลังจากที่ซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการมาพร้อมกับตัวเขาเรียกว่าตัวเครื่องเลยนะครับซึ่งมันจะส่งผ่าน ดี เอช แอล มาก็โทรไปที่เบอร์นี้นะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะโอนสายย้ำว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์เทคนิคให้บอกเขาว่าเราต้องการขอใบกำกับภาษีแบบเต็มนะครับเขาจะโอนไปที่เบอร์หนึ่งนะครับก็ก็โอนไปแล้วก็คุยกับเขาแล้วย้ำว่าเราไม่สามารถที่จะให้เขาเปิดเว็บไซต์เพื่อไปก๊อปที่อยู่บริษัทเรามาได้นะครับหรือส่งเมลก็จะมีความล่าช้าเขาจะให้เราสะกดณตอนนั้นแล้วเขาจะพิมพ์ณตอนนั้นให้เราเลยเพื่อที่มันจะไปพร้อมกับเครื่องนะครับรวดเร็วนะครับเอาล่ะคราวนี้ หลังจากที่เราเนี่ยนะทำการ firm มาทุกอย่างเรียบร้อยมันก็จะมีเมลมาเป็นลักษณะแบบนี้แหละนะครับอ่า นะครับมีเมลมาลักษณะนี้ก็มีให้ติดตามการจัดส่งคราวนี้ประเด็นคือบางทีเราก็ไม่อยากเช็คเมลใช่ไหมผมแนะนำครับใครที่มีมือถือ iPhone นะครับเราสามารถที่จะ เช็คจากแอปตรงนี้ได้ครับ อันนี้ผมรีโมทเข้าเครื่องจริงผมนะครับผมก็แชร์ข้อมูลก็คิดว่าคงไม่อันตรายมั้งนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงไม่เอาข้อมูลผมไปทำอะไรนะครับอันนี้ผมก็แชร์ให้ดูเฉยๆก็เราสามารถใช้เจ้าตัวแอปเนี่ยครับผมไม่รู้ว่าแอปอะไรนะผมขออนุญาตพิมพ์ไว้ก่อนชื่อว่า Apple Store นะครับก็แน่นอนจะผูกกับ Account เรา ก็ตอนจังหวะที่เราอะสั่งซื้อเครื่องแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดมาที่คำว่า for you นะครับมันก็จะขึ้น sync กับ Account เราให้เลยตรงนี้เราสามารถใช้ในการตรวจสอบสถานะว่ามัน process กี่วันเริ่ม ship กี่วันการส่งจะส่งจากสิงคโปร์นะครับดังนั้นการ process เนี่ยจะใช้เวลามาช่วงสองวันนะครับ process เนี่ยในการ จริงๆเนี่ยของผมมันเกิดจากกรณีผม custom เครื่องผมเลยต้องซื้อเครื่องจากออนไลน์นะครับผม custom เครื่องก็จะเป็น แรม สิบหก นะครับ hard disk หนึ่ง เทราเป็น MacBook อ่าเป็น MacBook Air เอ็ม วัน นะครับก็ส่วนการ ship เนี่ยคือพอมันผ่านกระบวนการของการเขาเรียกว่า prepare shipping คือพอ ship แล้วเนี่ย แล้วก็จะมา delivery เนี่ยแค่หนึ่งวันเท่านั้นเร็วมากคือจากสิงคโปร์มาไทยเนี่ยใช้เวลาไม่เกินสองวันนะครับแต่ว่าตอนที่เขาจะเตรียมเครื่องเนี่ยอาจจะประมาณสักสามวันนะครับอ่าโอเคนะ ก็สามารถเช็คตรงนี้ได้การเช็คเนี่ยเราสามารถจะ track ได้เลยนะจริงๆมันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับพอดีมัน ship เรียบร้อยแล้วส่งเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดตอนระหว่างทางมันจะมีปุ่มเหมือนกับปุ่มให้เรา track กับทาง ดี เอช แอล ก็จะวิ่งเข้าหน้าเว็บก็บอกทุก step เลยแต่ว่าตอนแรกๆจะนานนิดหนึ่งก็คือมันจะเป็นขั้นตอนของการเตรียมเครื่องก็คือพูดง่ายเหมือนทำการเซตเครื่องให้เราไอ้ตรงเนี้ยประมาณสามวันแต่หลังจากที่เซตเครื่องเสร็จแล้วเนี่ยการ ship เนี่ยจะเร็วมากอัปเดตถี่มากนะครับและนี่ก็คือขั้นตอนนะครับหลังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีตัวเครื่องมาส่งเราที่หน้าบ้านเลยนะครับก็ เขาเรียกว่าก็มาพร้อมกับตัวเอกสารเลย แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เอกสารก็ไม่ได้มาด้วยนะครับ หรือพลาดยังไงก็แล้วแต่ก็จำไว้ครับเบอร์โทรนะครับเขาจะถามรหัสนี้แล้วนะครับ ก็คือรหัสการสั่งซื้อนะครับ ก็แล้วก็โทรไปที่เบอร์โทรที่ผมแจ้งก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ย้ำว่าโทรฟรีนะครับแชทบางทีเราขี้เกียจนะครับ ก็มันค่อนข้างจะเสียเวลา เอาล่ะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ กังวลว่าเอ๊ะฉันอยากจะซื้อเครื่องแต่ฉันไม่อยากจะออกไปข้างนอกเพราะฉันกลัวโควิด แล้วก็แน่นอนเครื่องในเครื่องในร้านเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นสเปคกับ standard บางทีเราต้องการสเปคของคนทำงานที่ ต้องมีการปรับแต่งนะครับ ก็ต้องออนไลน์เท่านั้นนะครับ ตัวเครื่องก็ โอเคครับตามมาตรฐานแล้วก็ ผมว่าก็ <laughs> ถ้าถามถามผมผมว่าก็ happy นะ happy กว่าไปที่ร้านเนี่ยซ้ำเพราะว่าไปที่ร้านเนี่ยมันก็เสี่ยงต่อโรคภัยเสี่ยงต่อโควิดนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกไงเดีย มันเหมือนกับ คือการที่เราจะเขาเรียกว่าไง สอบถามเนี่ยเราโทรคุยเราไม่ต้องเห็นหน้าเราสอบถามได้อย่างเต็มที่เลยเทคนิคต่างๆนะครับถามได้หมดเลยเอาละในคลิปนี้คงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะเขาเรียกสนับสนุน channel นี้นะครับมีช่องทางนึงก็คือแค่เข้าไปเยี่ยมชมนะครับตัว เว็บไซต์ของผมนะครับก็คือ codemobiles ดอท คอม ผมมีเว็บไซต์ training เกี่ยวกับการเรียนเขียนโปรแกรมมีทั้งสอน สดผ่าน Zoom นะครับแล้วก็มีทั้ง Video online นะครับส่วนผลิตภัณฑ์นะครับก็ผมมี Product นะครับที่ชื่อว่า Product POSPOS นะครับหรือ พี โอ เอส ดอท ซี โอ นะครับก็เป็นเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์นะครับเกี่ยวกับระบบ Point of Sale นะครับก็อันนี้อยากจะให้ เพื่อนๆลองเข้ามาดูเผื่อว่าใครสนใจนะครับเกี่ยวกับโปรแกรมขายหน้าร้านก็เข้ามาดูได้สามารถรันบน Android iPad นะครับได้หมดเลยนะครับ Windows ก็ได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ